สำหรับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดลบไป 0.49% S&P 500 ปิดบวก 0.09% และก็ NASDAQ ปิดบวก 0.65% ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์โดยถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นธนาคาร JP Morgan อย่างไรก็ดีครับดัชนี NASDAQ นั้นก็ดีดตัวขึ้นปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์และก็ดัชนี S&P 500 ก็ปิดตัวในแดนบวกเช่นเดียวกันโดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับตัวขึ้นก่อนที่บริษัท Nvidia จะมีการเปิดเผยผลประกอบการขณะที่นักลงทุนนะครับก็ยังคงหาสัญญาณบ่งชี้ถึงช่วงเวลาการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครับทุกท่าน ในส่วนของตัวรายละเอียดข่าวนะครับดัชนีดาวโจนส์เนี่ยถูกกดดันจากหุ้น JP Morgan ที่ร่วงลง 4.5% หลังจากที่นาย JP Dimon CEO ของ JP Morgan ได้ส่งสัญญาณในระหว่างการประชุมประจำปีว่าเขาเองเนี่ยจะเกษียณอายุการทำงานที่เร็วกว่าที่เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้และก็กล่าวว่า JP Morgan จะไม่ซื้อหุ้นคืนในราคาที่ระดับปัจจุบันครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับย้อนกลับไปดัชนีดาวโจนส์สามารถทำสถิติปิดตลาดเหนือระดับ 40,000 จุดเป็นครั้งแรกโดยปิดที่ 43.59 จุดครับขณะที่ทอมลีหัวหน้าฝ่ายวิจัยของนะครับ Fundstrat Global Advisors คาดการณ์ว่าตลาดนั้นจะยังคงพุ่งขึ้นไปต่ออีกระยะหนึ่งโดยเราคาดว่าตลาดจะเปลี่ยนจากความวิตกจากเหตุการณ์ Sell in May มาเป็น Buy in May ซึ่งเมื่อผ่านไปในแต่ละสัปดาห์เราจะเห็นว่ามันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆและเมื่อมองในสัปดาห์หน้าเราก็คาดว่าตลาดนั้นจะดีดตัวขึ้นต่อไปอีกขยายความกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับเดือนนี้เป็นเดือนพฤษภาคมนักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าพอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมทีไรเนี่ยตลาดหุ้นจะต้องโดนเทขายตลอดเลยนะครับจนเป็นสำนวนที่เรียกกันว่า sell in May and go away นะครับแต่ทีนี้แล้วนักวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณเห็นไหมมันไม่ใช่ sell in May นะมันเป็น buy in May เพราะฉะนั้นดัชนีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น US 30 500 100 ทางนักวิเคราะห์เองก็เลยมองว่าน่าจะยังสามารถอยู่ในหน้า buy แล้วก็ไปต่อได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้เป็นข่าวของดัชนีในตลาด Wall Street ทั้งหมดเลยครับแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีคณะกรรมการเฟดออกมาพูดหลายท่านเลยกระผมได้ทำการนะครับเข้าไปอ่านข่าวจากทางสำนักข่าว Forex Life เป็นที่เรียบร้อยแล้วพบเจอว่า คณะกรรมการเฟดหลายคนเนี่ย มีมุมมองที่ไม่เหมือนกับนายเจอโรมพาวเวลนะ ทั้ง3คนเลยเมื่อคืนนี้เนี่ยมีน้ำหนักในลักษณะที่ว่ายังไม่มั่นใจว่าเงินเฟ้อจะกลับลงสู่เป้าหมายที่ 2% ได้หรือไม่ซึ่ง แตกต่างจากประธานเฟดนายเจอโรมพาวเวลของเราครับ ที่กล่าวว่าก็ยังคงมีความเชื่อนะว่าเงินเฟ้อน่าจะกลับมาอยู่ที่ 2% ได้เพียงแต่อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนั่นทุนเห็นไหมครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประธานเฟดหรือว่าคณะกรรมการเฟด คำพูด ความหมายเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะว่าเงินเฟ้อจะลงต้องใช้เวลาหน่อยแต่โทนเสียงที่ออกมาเนี่ยมันต่างกันมันก็เลยส่งผลนะครับทำให้ราคาทองคำเกิดการย่อตัวในคืนที่ผ่านมาได้รวมไปถึงนะครับดอลลาร์ก็เริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันอันนี้คือสาเหตุหนึ่งครับจากคณะกรรมการเฟดนะที่นี่หลายๆคนอาจจะถามต่อว่าแล้วแบบนี้มันทำให้พื้นฐานเปลี่ยนเลยไหมคำตอบคือไม่ครับพื้นฐานเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งผมมองว่าข่าวดังกล่าวเนี่ยมันเป็นข่าวที่ทำให้ตลาดนั้นนะครับ หาจังหวะในช่วงเทขายทำกำไรได้พอเริ่มมีปัจจัยนิดนึงโอเคครับคณะกรรมการเฟดคนนี้พูดจาเป็นลบใช่ไหมถ้ากันเดี๋ยวผมขอจัดการตรงนี้เลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในคืนที่ผ่านมาและทีนี้เราไปดูกันที่ดัชนีในตลาดหุ้นยุโรปกันนิดนึงครับทางฝั่งของสกุลเงินยูโรมีอะไรที่น่าจับตามองไหมตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเล็กน้อยในวันจันทร์โดยหุ้นกลุ่มอากาศยานและก็การป้องกันประเทศปรับตัวขึ้นแต่การปรับตัวขึ้นของตลาดนั้นเป็นไปอย่างจำกัดนะครับเนื่องจากนักทุนรอการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ในสัปดาห์ที่แล้วอันนี้ขยายความก่อนนะครับนักทุนครับทางฝั่งของ ECB เนี่ยก็คือนางอิซาเบล ชนาเบลกรรมการ ECB ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์นิเคอิว่า ECB หรือว่าธนาคารกลางสหภาพยุโรปนั้นอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนมิถุนายนแต่ก็เตือนเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกเมื่อพิจารณาเกี่ยวกับแนวโน้มที่ไม่แน่นอนครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้ดอลลาร์เนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับในจุดครับยูโรเริ่มชะงักและคำว่าชะงักคืออะไรเริ่มมีการปรับฐานตั้งแต่วันพฤหัสของสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ตรงกับการที่ ECB เนี่ยออกมาเน้นย้ำว่ามีแนวโน้มจะลดดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนะก็เลยเกิดอาการสะดุดของเทรนนะครับคำว่าสะดุดของเทรนหมายถึงอะไรเวลาที่เราดูกราฟยูโรใน time frame H1 เราจะเห็นว่าเป็นเทรนขาขึ้นแต่ราคาเนี่ยเริ่มสะดุดปรับตัวขึ้นปรับตัวลงหรือพูดง่ายๆก็คือ sideway อยู่ในกรอบครับเนื่องจากว่าไปเจอปัจจัยลบบางประการอันนี้ก็แจ้งให้กับนักทุนทราบไว้นะครับว่าข่าวยูโรนั้นมีอะไรหรือเปล่าส่วน USD Japanese Yen นะครับ UJ นะขยับปรับตัวสูงขึ้นทะลุ 156.0 ซึ่งเป็นแนวต้านจิตวิทยาที่สำคัญขึ้นมาสำหรับตัวของ UJ เนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับนักทุนตรงที่ว่าหลังจากนี้ UJ เนี่ยถ้ายิ่งขึ้นไปนะครับสูงเท่าไหร่ก็ตามแต่ไกลกว่า 158 หรือว่า 160 ขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีแรง sell กลับเข้ามาอย่างแน่นอนเลยครับเมื่อคืนนี้ผมนั่งอ่าน paper เกี่ยวกับสกุล UJ อยู่หลายสำนักเลยนะอย่างพิมโก้เนี่ยก็มองว่าธนาคารกลางของประเทศญี่ปุ่นหรือว่า BOJ น่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงจนถึง 0.75% เลยในปีนี้ซึ่งแน่นอนว่าสวนทางกันกับหลายสถาบันการเงินทั่วโลกครับผมแต่ทีนี้แล้วผมก็ลองไปอ่านดูรายละเอียดแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย ตัวเลขนะครับที่มีการรายงานมาในไตรมาสที่1นะฮะการบริโภคของภาคเอกชนซึ่งถือว่าเป็นตัวหลักของ GDP ในประเทศญี่ปุ่นเลยเพราะปรับตัวลดลงครับแต่ก็ลองมองให้ลึกไปกว่านั้นกลับมองว่า ตัวเลข GDP นะครับรวมไปถึงนะครับการใช้จ่ายของภาคเอกชนนะครับการลงทุนต่างๆเนี่ย มันมีการชะลอตัวในไตรมาสแรกของประเทศญี่ปุ่นเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องภัยพิบัตินะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการผลิตรถยนต์ด้วยก็เลยอาจจะทำให้ GDP ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีการปรับตัวลงนะครับในระยะแรกเนี่ยเพียงแค่ชั่วคราวหลังจากนั้นก็น่าจะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้จนเป็นสาเหตุที่ทำให้ BOJ อาจจะมีมุมมองในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไม่หนำซ้ำยังมีการประกาศขึ้นค่าแรงนะครับของบริษัทเอกชนด้วยซึ่งเป็นครั้งแรกเลยในรอบหลายสิบปีครับนักลงทุนครับคือคุณกำลังจะสรุปบอกผมว่าอะไรผมกำลังจะบอกกับนักลงทุนว่าตัว UJ เนี่ยถ้ารอย่อเนี่ยบายได้นะแต่ถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยขยับปรับตัวขึ้นไปยิ่งสูงยิ่งหนาวอย่าไปไล่บายที่สูงโดยเด็ดขาดเพราะมันมีความเสี่ยงจะโดนทุบกลับลงมาได้ทุกเมื่อตัว UJ เนี่ยนะครับนักลงทุนครับมันจะเริ่มไม่เหมือนก่อนหน้านี้นะที่ว่าเราหลับหูหลับตากดบายยังไงมันก็ได้กำไรแต่หลังจากนี้ถ้ามันได้ขึ้นไฮไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการขึ้นไฮที่พร้อมจะกลับมาเป็นเทรนขาลงขนาดใหญ่ได้ตลอดเวลาอันนี้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะสำหรับตัว UJ ถ้าพี่ๆเข้าใจตรงกันนะครับของ UJ รบกวนพิมพ์กันว่าเข้าใจให้ผมหน่อยครับไม่ใช่แค่ UJ นะคู่ J ทุกคู่เลยครับมันจะกลับมาเป็นเทรนลงวันนี้เลยไม่ใช่ครับไม่ใช่วันนี้หมายถึงระยะหลังจากนี้จะต้องดูที่ UJ เป็นตัวกำหนดว่ากราฟจะขึ้นใกล้เคียงกับ High หรือไป High ใหม่หรือยังหลังจากนั้นจะสามารถเริ่มสะสม sell ได้ครับต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับที่ใครหลายๆคนทำการเทรดและเดี๋ยวเราจะไปสรุปประเด็นราคาทองคำกันครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดลบเล็กน้อย 26 เซนต์กังวลเฟดนะครับจะ ไม่ลดดอกเบี้ย นายฟิลิปนะฮะเจฟเฟอร์สันนะครับในจุดครับรองประธานเฟดกล่าวในคืนที่ผ่านมานะว่าขณะนี้มันยังเร็วเกินไปที่จะบอกได้ว่าเงินเฟ้อกำลังอยู่ในทิศทางขาลงขณะที่นายไมเคิลบาร์ครับรองประธานเฟดอีกคนหนึ่งก็กล่าวว่าเฟดจำเป็นต้องดำเนินนโยบายคุมเข้มด้านการเงินต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็นายลาเฟลบอสติกประธานเฟดสาขาแอตแลนตาก็กล่าวว่าเฟดควรรอเวลาอีกระยะหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าเงินเฟ้อกำลังอยู่ในทิศทางขาลงนี่ครับ3คนนี้เป็น3คนที่ผมได้บอกกับนักลงทุนไปว่าเขายังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เกี่ยวกับตัวเลขเงินเฟ้อมันก็เลยเป็นลบกับน้ำมันลบกับทองหนุนดอลลาร์ในคืนที่ผ่านมาครับแต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เป็นข่าวแบบระยะสั้นๆนะจะไม่ได้มีความรุนแรงจนถึงสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเทรนด์ของเขาได้ครับแล้วก็ในเรื่องของอิหร่านนะครับตัวนี้ต้องขยายความนิดนึงก่อนไปสรุปประเด็นทองคำตลาดน้ำมันเนี่ยมีผลด้วยนะนักลงทุนนะเพราะว่าเขานะครับเดี๋ยวนะครับ ตัวของ อิหร่านเนี่ยเขาจะมีผลกับราคาน้ำมันตอนนี้เพียงแค่ระยะสั้นๆกับราคาทองคำเหมือนกันหลายๆคนกังวลใจว่าผู้นำของประเทศอิหร่านเสียชีวิตไปเนี่ยมันจะทำให้ทองคำบินเลยไหมน้ำมันบินเลยหรือเปล่าต้องบอกกันนักทุนแบบนี้ครับว่าไม่ครับคือประธานาธิบดีของอิหร่านเสียชีวิตจริงตอนนี้รองประธานาธิบดีเนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่งรับช่วงต่อเป็นการชั่วคราวและเดี๋ยวทางฝั่งของอิหร่านนั้นจะมีการจัดการเลือกตั้งภายในระยะเวลา50วันครับนักทุนครับ แล้วทำไมถึงไม่ค่อยมีผลอะไรครับอิหร่านเนี่ยไม่ได้มีแค่ประธานาธิบดีนะครับแต่ยังมีผู้นำสูงสุดครับซึ่งเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดเลยครับนักทุนครับถามว่าใครคือผู้นำสูงสุดครับก็ถ้าเรียกชื่อเป็นภาษาไทยก็คือนายอายะตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอี ซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศอิหร่านครับ เขาได้กล่าวไว้เมื่อวานนี้ว่าจะให้นายโมฮัมหมัด โมกเบอร์รองประธานาธิบดีลำดับที่1ของอิหร่านได้ขึ้นดำรงตำแหน่งรักษาการไปก่อนในระยะสั้นๆนี้ครับทุกท่านครับอย่างไรก็ตามนะครับกระผมต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับชาวอิหร่านด้วยเหมือนกันนี่คือการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดครับนักทุนขอบพระคุณครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่าสเปรดถูกนะครับนักทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ หากว่าคุณมีความสามารถมากเพียงพอ Interstellar อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันการเทรดโดยใช้บัญชี demo เพื่อแข่งรับรางวัลเงินสดจริงมูลค่ารวมกว่า 6,000 US ดอลลาร์แล้วแจกให้กับนักทุนในทุกๆเดือนเลยนะครับโดยรอบแรกนั้นจะเป็นการแข่งขันประจำเดือนพฤษภาคมเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคมถึง 25 พฤษภาคมนี้รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วใครสนใจและมีความสามารถมากเพียงพออย่าลืมนะครับเข้ามาร่วมกันเยอะๆขอบคุณครับ